ไปงานต่อไปนะครับ มาดูซิเรื่องอะไรเรื่องแรกนะครับ my face นะครับ my แปลว่าของฉันนะครับ my คำนี้นะครับแปลว่าของฉันเนี่ย M Y อ่านว่า my นะครับ แล้วก็ face นะครับ F A C E นะครับ face แปลว่าหน้าแปลว่าหน้าของฉันมาดูซิหน้าของฉันมีอวัยวะอะไรบ้างนะครับคำศัพท์แรกนะครับ E Y E นะครับ eye แปลว่าตานะครับ E Y E แปลว่าตานะครับ ต่อไป N O S E นะครับ nose แปลว่าอะไรเอ่ย nose แปลว่าจมูกนะครับ ต่อไปนะครับ head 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 ดึกดึกลงท้ายตัว d เป็นดึก H E A D head แปลว่าหัวนะครับ ต่อไป ear แปลว่า E A R ear แปลว่าหูนะครับ ต่อไปครับ mouth M O U T H mouth แปลว่าปากนะครับ mouth แปลว่าปากนะครับ ต่อไป H A I R hair แปลว่าอะไรเอ่ย hair แปลว่าผมนะครับ จากนั้นนักเรียนก็นำคำศัพท์นะครับ ทั้งหกคำนี้นะครับ ไปใส่ให้ถูกต้องนะครับ ระบายสีให้สวยงามเช่นเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ ไปงานที่สอง this กับ that นะครับ this แปลว่าใกล้ๆนะครับ นี่ this แปลว่านี่ that แปลว่านั่นนะครับ this ก็คือ T H T H I S นะครับ this แปลว่านี่สิ่งของที่อยู่ใกล้นะครับ ส่วนคำนี้นะครับ T H A T นะครับ that แปลว่านั่นสิ่งของที่อยู่ไกลนะครับ What is this นี่คืออะไรนะครับ What is this นี่คืออะไร ถาม is this ก็ต้องตอบ This is นี่คือจุดจุดจุดอะไรก็ว่าไป ต่อไปนะครับ What is that นั่นคืออะไร What is that นั่นคืออะไร ถาม is that ก็ต้องตอบเป็น that is นั่นคือ ใช้บอกสิ่งที่อยู่ไกลๆนั่นเองเรามาดูซิแบบฝึกหัดนะครับทำอย่างไรเอ่ย อย่างข้อแรกนะครับ What is this เห็นไหมครับดินสออยู่ใกล้ๆเด็กผู้หญิงคนนี้เลยนะครับ เห็นไหมอยู่ใกล้ๆเลย What is this ถาม is this ก็ต้องตอบ This is a pencil นี่คือดินสอ นี่คืออะไรเขาถามว่านี่คืออะไรคำตอบ ตอบว่านี่คือดินสอ ต่อไปข้อสองนะครับ What is that นั่นคืออะไร ใช้บอกสิ่งที่อยู่ไกลนะครับ What is that นั่นคืออะไร ตอบว่า that is a pencil นั่นคือดินสอนั่นเอง ต่อไปนะครับข้อสาม What is this นี่คืออะไรคำตอบคือ this is this is a ruler This is a ruler นี่คือไม้บรรทัดนะครับ นี่คือไม้บรรทัดเอง ต่อไปข้อ สี่ What is that นั่นคืออะไรนะครับ ถาม is that ก็ต้องตอบเป็น that is นั่นคือ นั่นคือ นั่นคือไม้บรรทัดนะครับ That is ruler ต่อไปนะครับ ข้อ ห้า นะครับ What is that อยู่ไกลๆนะครับ นั่นคืออะไรคำตอบก็ต้องเป็น That is a notebook นั่นคือสมุดนะครับ นั่นคือสมุด แล้วก็ What is this นี่คืออะไร ก็ต้องตอบเป็น This is a notebook นะครับ นี่คือสมุด นี่คือสมุดนะครับ ทำไม่ทันนะครับ ย้อนกลับไปได้แล้วก็ stop แล้วก็จดตามนะครับ คำตอบก็จะเป็นดังนี้นะครับ ต่อไป ไปงานต่อไป เลขสามอยู่ไหน ใบงานที่สามนะครับ เอา he she it นะครับ มาใช้สอดคล้องกับรูปภาพ he h e แปลว่าเขาผู้ชายนะครับ คำนี้แปลว่าเขาผู้ชาย ต่อไปนะครับ she s h e she แปลว่าเขาผู้หญิงนะครับ และ it นะครับ I t it แปลว่ามันนะครับ แทนสิ่งของหรือว่าสัตว์นั่นเองนะครับมาดูซิแต่ละคำใช้คำไหนบ้าง รูปแรกนะครับ ผู้หญิงใช้คำไหนเอ่ยคำว่า she s h e นะครับ ใส่ไป ต่อไปคำที่สองผู้ชายต้องเป็นคำว่า he h e นะครับ ต่อไปเค้กเป็นอาหารเนาะใช้คำว่า it I T นะครับ ต่อไปเด็กผู้หญิงก็ต้องเป็น she s h e ต่อไปนะครับกบหลอดินสอเป็นสิ่งของเป็น it I T ต่อไปเด็กผู้ชายใช้คำว่าคำว่า h e he ของผู้ชายนะครับ ต่อไปผู้ชายเช่นเดิม h e he นะครับ ต่อไปเด็กผู้หญิงก็ต้องเป็น she s h e นะครับ แตงโมเป็นผลไม้ต้องเป็น it I ตัวใหญ่นะครับ I T it ต่อไปนะครับ scissor นะครับกรรไกรใช้คำว่า it นะครับ ต่อไปคุณครูผู้หญิงใช้คำว่า S H E she ผู้หญิงนะครับยีราฟเป็นสัตว์ animal ก็คือใช้ it นะครับ เรียกแทนสัตว์ ต่อไปผู้ชายใช้ H E he ผู้ชาย ปลาฉลาม shark ใช้ it นะครับ I T ต่อไปนะครับผู้หญิงใช้คำว่า she S E ผู้หญิงเช่นเดิม S H E ต่อไปเด็กผู้ชายใช้คำว่า he H E และ crocodile สุดท้ายจระเข้ใช้ it I T นั่นเองนะครับคำตอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับจดตามให้ถูกต้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ